ก็สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมในคลิปนี้นะครับผมผมจะพาท่านผู้ชมนะครับผมมาตั้งโซ่ครับผมเลื่อยยนต์นะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับผมอุปกรณ์ก็จะมีไขควงแล้วก็บล็อกหัวเทียนนะครับผม สำหรับมือใหม่นะครับผม นี่นะครับผม ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม มาดูมาชมกันเลยนะครับผมไปพร้อมๆกันนะครับท่านผู้ชม นี่นะครับผม เอาประแจบล็อกหัวเทียนนะครับผม ขันออกนะครับผม คือแต่ก่อนผมก็ไม่เป็นนะครับท่านผู้ชม พอดีไปให้ช่างนะครับผมเขาทำให้ดูนะครับผม ก็เลยมาลองทำเองนะครับผมเป็นครั้งแรกครับท่านผู้ชม ในการตั้งโซ่นะครับผม คือผมไปสังเกตช่างนะครับผมที่เขาทำนะครับผม ก็นำให้ท่านผู้ชมได้ดูได้ชมกันนะครับผม อาจจะไม่ค่อยคล่องก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผม นี่เราก็จะคลายนะครับผม ในกรณีที่ว่า โซ่มันหย่อนนะครับผม ให้ท่านผู้ชมได้เข้าใจไปพร้อมๆกันนะครับผม นี่นะครับผมถ้ามันหย่อนแบบนี้นะครับผม เราก็จะคลายกลับนะครับผม หมุนกลับนั่นเองนะครับท่านผู้ชม นี่ครับผมมันหย่อนแล้วนะครับท่านผู้ชม กรณีที่ว่าเป็นโซ่หย่อนแบบนี้นะครับผม เนี่ย เราก็จะบิด ไขควงนะครับผมไปทางขวามือนะครับผม หรือว่าขันเข้านั่นเองนะครับท่านผู้ชม เพื่อที่ว่าจะตั้งโซ่นะครับผมให้มันตึงนะครับ บิดไปขวาเข้านะครับผมบิดไปซ้ายออกนะท่านผู้ชม นี่นะครับผมโซ่ก็จะตึงแล้วนะครับผม แบบนี้นะครับผมตัดประหยัดน้ำมันแน่นอนท่านผู้ชม ซึ่งโซ่ตึงนะครับผม อันนี้ก็คือคลายนะครับผมหย่อนโซ่นะครับผม หมุนมาซ้ายนะครับผม หย่อนนะครับผม หมุนไปขวานะครับผมตึงโซ่นะครับท่านผู้ชม ก็เอาพอประมาณนะครับท่านผู้ชม ไม่ตึงมากไม่หย่อนมากนะครับผม แต่ผมแนะนำนะครับผมถ้าตึงประมาณนี้นะครับผมตัดไม้ใหญ่สบายๆเลยนะครับท่านผู้ชม ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับผม นี่นะครับผมตัวปรับโซ่อันนี้คือต้องคลายก่อนนะครับผมน็อตสองตัวนี้นะครับ ต่อไปเราก็จะขันให้มันตึงนะท่านผู้ชม พอตึงมือนะครับผมอย่าตึงมากนะครับผม เนี่ย ประมาณนี้นะครับผมท่านผู้ชม จะตัดเร็วแล้วก็ประหยัดน้ำมันมากนะครับผมถ้าได้ประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ตึงสวยนะครับผม แต่ว่าผมไม่เอาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมผมจะให้โซ่มีช่องว่างในการเล่นตัวนะครับผม ผมจะคลายออกหน่อยหนึ่งนะครับผม อ่าผมจะเอาประมาณนี้นะครับท่านผู้ชม ก็ปรับหาเอานะครับผม ตามใจที่เราชอบนะครับผม เพื่อว่าให้โซ่ได้เล่นตัวนะครับผม ก็ไม่ได้ตัดเร่งเครื่องอะไรมากครับท่านผู้ชม มันจะเอาประมาณนี้แหละครับผมตัดเรื่อยๆนะครับผม ถ้ามันหย่อนเราก็ปรับขึ้นอีกนะครับผม เนี่ยผมจะเอานี่แหละครับ ได้แล้วครับท่านผู้ชม เนี่ย ตึงเสร็จแล้วครับผม ก็นี่ครับอุปกรณ์ก็มีแค่นี้นะครับท่านผู้ชม ประแจบล็อกนะครับผมไขควงบล็อกหัวเทียนนะครับผม แล้วก็ไขควงนะครับผม ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมถ้าผิดพลาดตรงไหนก็ขออภัยด้วยนะครับผมอาจจะไม่เก่งนะครับผมแต่ว่า คลิปนี้อาจจะเป็นประโยชน์ให้ใครหลายๆคนได้นะครับผม ถ้าชอบก็กดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อๆไปครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ